ถ้างั้นคุณวรวัฒน์สามารถยืนยัน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมฮะว่าไม่มีทางที่เพื่อไทยจะร่วมมือหรือว่าไปร่วมกับรัฐบาลอย่างแน่นอน
ผมเรียนอย่างนี้ครับ จริงๆผมนำเรียนไปแล้วเราเนี่ยเจ็บช้ำกับพลเอกประยุทธ์อย่างยิ่ง
อืม ครับ
ไม่มีทางที่พลเอกประยุทธ์จะเอาเรา และไม่มีทางที่เราจะเอาพลเอกประยุทธ์
อืม
เป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
ผมบอกแล้วว่าพี่น้องเราเนี่ยเสียชีวิต
อืม
อันสืบเนื่องมาจาก คนกลุ่มนี้มาก
ครับครับ
แล้ววันนี้ทำความเสียหายให้กับประเทศในวิกฤตโควิดเนี่ยมากเกินกว่าที่เราจะยอมรับได้
อืม
ไม่มีทางที่เราจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลต่อไปได้
ครับ
เราเตรียมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเราเตรียมครับเราเตรียมที่จะชี้แจง
อืม ครับ
พี่น้องสส
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคที่มีอยู่นะเราเราเตรียมชี้แจงเราจะขอร้องแล้วครับ
ครับ
ต้องขอร้องนะครับว่าวันนี้
อืม
คุณจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ยังไง
ครับ
ทำความเสียหายให้กับประเทศไทยทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทำให้เราติดเชื้อ
อืม
ทำให้เราเสียชีวิตเราจะยอมพลเอกประยุทธ์ได้ยังไง
อืมอืม
ผมเรียนว่าถ้าพรรคเพื่อไทย
ครับ
ไปอยู่พลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดเลยครับเป็นไปไม่ได้แล้วพลเอกประยุทธ์
ครับ
พรรคแรกที่เขาไม่เอาครับคือพรรคเพื่อไทย ไม่มีทางครับ
<chuckles> ครับ
เรารบกันมานานเราทะเลาะกันมานานครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ครับครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อคุณประกรณ์วุฒิเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งพอดีว่ามีประเด็นมาที่เพื่อไทยเยอะหน่อยนะครับขออนุญาตถามคุณวรวัฒน์ต่ออีกหนึ่งประเด็นนะฮะคือมันมีคนสงสัยแบบนี้คุณวรวัฒน์ฮะว่าเอ๊ะการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยยอมให้เอางบ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยไปอยู่ในงบกลางเนี่ยโดยที่อำนาจในการกำหนดในการใช้จ่ายก็เป็นของฝั่งรัฐบาลเนี่ยมีคนสงสัยแบบนี้ฮะว่าพรรคเพื่อไทยเห็นอะไรในอนาคตหรือเปล่าบางคนถึงขั้นสงสัยขนาดนี้เลยนะฮะว่าเห็นอะไรหลังการเลือกตั้งหรือเปล่า ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนขั้วอะไรหรือเปล่าฮะคุณวรวัฒน์
สิ่งสิ่งที่เราเห็นครับ เราเชื่อว่านะครับ สมัยหน้า ไม่มีทางที่พลเอกประยุทธ์จะได้กลับมาเป็นรัฐบาลเราเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ
ในครั้งที่แล้วเนี่ย เขาได้เป็นรัฐบาลเพราะเขามีมาตราหนึ่งสี่เอ่อมาตราสี่สี่อยู่
ครับ
ในครั้งต่อไปเนี่ยเราเชื่อครับเขาไม่ได้เป็นแน่
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันล้านที่ให้ไปถ้าเขาไม่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือเขาเอาไปใช้ผิดประเภทถึงวันนั้นเราเช็คบิลแน่นอนครับ
ครับ